นี้ยังไม่เปิด power save อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แอมป์แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์
ลองเปิดนะฮะ
อ่าลองเปิดนะครับ พอเปิด power save แล้วตอนนี้ลงมา เอ่อ ห้าสิบเจ็ด แอมป์แล้วก็กิโลวัตต์เหลือ
กิโลวัตต์ลดลง
ยี่สิบสอง วัตต์
ลงอยู่นะครับยัง save อยู่แต่มันลดขึ้นฟ้า
อ่าโอเคลองสับขึ้น
เออ จะเด้งขึ้นมาเท่าเดิมนะมันเด้งขึ้นมาเท่าเดิม
อ่าแอมป์ก็ พอเราปิดสวิตช์ตัว power save นะครับ ก็ตีกลับเข้ามาเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์แล้วก็ ยี่สิบแปด กิโลวัตต์
โอเคนะครับอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราสับขึ้นเหมือนเดิม อ่าก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ไม่ใช่เปิดก็เลยนั้นแหละว่าแอมมันลดแอมมันเพิ่มขึ้นแล้วนี่เลยใช่ไหม
ประมาณ หกสิบ
มัน ห้ากิโลวัตต์
ครับ